เรามีเมนูใหม่วันนี้ คือกล้วยน้ำว้าที่เรากินไม่หมด เราปอกเปลือกออกหมดแล้ว แล้วมันก็สุกงอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกล้วยตากกัน แต่ว่าจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ก่อนอื่นเราก็จะเอาน้ำละลาย เอากล้วยไปแช่ในน้ำเกลือก่อน เราก็จะใส่น้ำลงไปในชามของเรา เพราะเดี๋ยวเราจะเอากล้วยแช่ก็ต้องเยอะหน่อย ก็ดูจากกล้วยของเราเนาะ เสร็จแล้วเราก็เกลือใส่ลงไป ใส่ไปสักสองช้อนอ้วนๆของเรา เสร็จแล้วเราก็คนให้เกลือละลาย แล้วเดี๋ยวเราจะเอากล้วยลงไปใส่ โอเค เกลือละลายแล้วเราก็จะทยอยเอากล้วยของเราใส่ลงไป มันงอมแล้ว จุ่มลงไปแช่เกลือก่อน ไปเพื่อน ลงไปเลยเพื่อน โอ้ย กระเด็น เดี๋ยวเราจะแช่กล้วยลง สิบนาที แล้วเดี๋ยวมาดูตอนแช่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ครบสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะคีบ กล้วยขึ้นนะคะ ผึ่งให้ แห้ง แล้วก็จะคีบทีละอัน อันนี้คือเราแช่น้ำไปครบสิบ แช่ในน้ำเกลือครบสิบแล้ว เราก็จะคีบมาพักไว้ก่อน อุ้ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยบี้มันให้มันแห้งก่อน เราก็ใช้กระดาษซับ น้องกล้วยของเราให้มัน เปียกน้ำให้น้อยที่สุด ให้มันดูแห้งที่สุด เสร็จแล้วก็เอาน้องกล้วยของเราใส่ไปในถุงร้อน ถุงแกงนี่แหละ อืม ใส่เสร็จปุ๊บ เราก็หาภาชนะที่มันแบนๆ เพื่อจะมากดทับ น้องกล้วยของเรา เราก็จะกดน้องกล้วยของเราด้วยอันนี้กดลงไป ให้มันแบนเหมือนกล้วยที่เขาตาก ประมาณนี้ แอบ เห็นป่ะ อ่ะ ถ้ากล้วยหนาก็กดให้มันไอ้นี่นิดหนึ่ง โอเค มันก็จะได้กล้วยที่มีลักษณะ แบนแบบนี้ แบนแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ หม้อของเรา แล้วก็จะเอากล้วย วาง วางลงไปบนหม้อทอดของเรานะคะ ให้ได้แบบนี้ โอเค เราก็จะวางกล้วย แบบนี้นะคะ สามชิ้น อ่า เสร็จแล้วก็เอาเข้า หม้อของเรา อืม ปึ๊บ เราก็จะใช้ไฟที่ ร้อยหกสิบ ไฟร้อยหกสิบ แล้วก็อบ ยี่สิบห้านาที เราก็จะหมุนมาที่ ยี่สิบห้านาที อืม โอเค แล้วเราก็มารอดูกล้วยของเรากันนะจ๊ะ อืม ครบเวลาแล้วเราก็ออกมาดู เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับด้านมัน สีมันก็จะเหมือนกล้วยตากเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับด้านนะคะ นี่ แต่มันจะดูนิ่มๆนิดนึง เดี๋ยวก็ค่อยๆแสะๆ ก็จะติด เตาแล้วนิดนึงนะคะ แล้วก็แซะดีๆ ให้มันไอ้นี่เห็นป่ะ มันยังฉ่ำอยู่ มันจะมีความ ยังไม่แห้งดี เราก็กลับด้าน ค่อยๆกลับด้านมัน โอเค แล้วก็เอาเข้าเตาอีกรอบ แล้วคราวนี้เราก็เวลาเท่าเดิม เอ้ย ความร้อนเท่าเดิม หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็เพิ่มเป็นเวลาเราก็ใช้ สิบ สิบนาที โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ โอเค ครบเวลาแล้วเราก็จะเปิดออกมาดูนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นกล้วยตากดำๆแบบนี้แบนๆ แล้วก็สามารถเก็บไว้กินได้ อ่า เดี๋ยวเราจะใส่จาน นะจ๊ะ นี่แล้วถ้าใครชอบวิธีทำอะไรแบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่ถ้าชอบสินค้าก็กดตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ simplus หม้อทอดไซส์ห้าลิตร ของดี ถ้าเกิดขัดข้องเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย รับประกันหนึ่งปีจ้า